สวัสดีค่ะ เดินกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้วนะคะ ย่างซื้อของพี่น้อง เดินซื้อของนะคะ <coughs> สวยไหมคะพี่น้อง หมาก ดอกกุหลาบนะคะ หมากดอกกุหลาบด้วยพี่น้อง กุหลาบนะคะ บ่พี่น้อง สวยบ่พี่น้อง สวยไหมคะ คนนะคะ <laughs> สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ ข่อยบ้านไหนข่อยก็ถ่ายแต่รูปนะคะ รถทางไหนข่อยก็เบิ่งนะพี่น้อง สวยไหมเอ่ย ฮึบฮึบฮึบเดินต่อไปพี่น้อง <coughs> ไม่มีเลย วันนี้คุณป๋าก็เลยไม่ได้เลยนะคะ โทษทีพี่น้อง คอแห้งแล้ว สิกลับไปกินอยู่บ้านนะพี่น้อง จะไปกินอยู่บ้านนะคะ จะไปดื่มน้ำที่บ้านได้พี่น้อง วันนี้แตงโม โอ้ย บ่ซื้อดอกพี่น้อง <laughs> วิ่งข้ามถนนพี่น้อง รถเพิ่นใจดีนะคะ โชเฟอร์เพิ่นใจดีพี่น้องเพิ่นจอดให้ เพิ่นจอดชะลอให้นะคะข้อยก็ได้วิ่งตัวพี่น้องวันนี้ โอ้ย แดดแล้วเด้อพี่น้องแดดแล้วเด้อ แดดแล้วนะคะ ฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องฮ้อนแล้วเด้อ ร้อนแล้วนะคะ เดินไปเดินมาได้5,000โอ้ย เดินไปเดินมาก็ได้แต่เหีย ได้แต่พุง พี่น้อง ข่อยกะ ฝรั่งกะเบิ่งแต่พุงข่อย โอ้ ฝรั่งกะเบิ่งแต่พุงข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ร้อน ร้อนนะพี่น้องเอ้ย แดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดแล้วนะคะ โอ้ เห็นได้ดีพี่น้อง ข่อยเหี่ยแตกเหี่ยแตกแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แดดแล้วนะคะ อันนี้ป้ายรถเมล์เด้อพี่น้อง ป้ายรถไปสนามบินนะคะ โอ้พี่น้อง ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วพี่น้อง เบิ่ง วันนี้น้ำมันถูกนะคะ 13 นอร์เวย์พี่น้อง ต่อลิตรหนึ่งนะคะ น้ำมัน 95 เด้อพี่น้อง น้ำมัน 95 13 37 พี่น้อง 12 37 พี่น้อง ดีเซล 12 นะคะ ปั๊มน้ำมันบ้านเพิ่นเติมเองเด้อพี่น้อง เติมเองนะคะ โอ้พี่น้อง ฮ้อนนะพี่น้อง เห็นได้ดี ฮ้อนนะพี่น้อง ก็จะถอดเสื้อบ่ ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วคันยิบยิบยิบพี่น้อง เดินต่อ โอ้ รถไม่มีพี่น้อง รถไม่มีนะคะ รถไม่มีต้องเดิน โอ้ พี่น้องมาฮ้อนแท้ พี่น้อง อันนี้ร้านขายของวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ ไอศกรีมพี่น้อง เพิ่นกินไอศกรีมกันพี่น้อง เพิ่นซะเป็นหม่องนั่ง นั่งตากอากาศ นั่งคุยกันพี่น้อง ดูนะคะ พี่น้อง นั่งตากอากาศ เพิ่นนั่งไปไผมัน บ่ฮ้อนนะพี่น้อง ข่อยฟ้าวไปถอดเสื้อดีกว่าก่อน โอ้ย ทำไงดีพี่น้อง เสื้อยีนก็หนา ตอนมาก็มันลมแน่พี่น้อง ก็เลยใส่เสื้อยีนมา ตาย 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 เดี๋ยวเดินขึ้นโน่นก่อนพี่น้อง ก็จะถอดเสื้อนะคะ เดิน พี่น้องเอ้ย ชีวิตข่อยแต่ละมื้อข่อยก็เล่นฮอด 5 ทุ่ม ตื่น 7 โมงเช้า ตื่น 7 โมงเช้าเล่นฮอด 5 ทุ่มพี่น้อง เบิ่งเอาหั่นเถาะ หลังจากนั้นมานอนแต่ 5 ทุ่ม นอน 5 ทุ่ม ตื่น 7 โมงเช้าพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็เล่นแต่ถ่ายวีดีโอ เล่นไปคุยไปกับหมู่เจ้านี่แหละ ตื่นมาก็เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง ข่อยก็เสรีคักคัก อิสระพี่น้อง อิสระเสรีนะคะ อยู่แบบคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง ข่อยอยู่แบบคือบ้านเฮานะคะ อยู่ติดดินพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลมมากกันเนี่ยพี่น้อง วันอาทิตย์มื้อนี้บรรยากาศดีดี เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมอก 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 หมอกอึมครึมอยู่พี่น้อง แสดงว่าตอนเย็นๆมันสิตก ตอนเย็นๆสิตกเด้อพี่น้อง คอแห้งพี่น้อง ไหนซื้อเป๊ปซี่จักขวดข่อยก็ได้ โอ้ย บ้านเมืองเขาขอกินกันบ่ได้พี่น้อง เขาบ่จักกันพี่น้อง ไปงามพี่น้อง งามบ่ งาม นะคะ บ้านเมืองเขาบ่จักกันพี่น้อง บ่ทักทายกันพี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน ข่อยก็เล่นติ๊งต๊อง เล่นบ้าๆบอๆคือข่อยนี่ก็ได้พี่น้อง เขาบ่ว่ากันพี่น้อง เขาบ่มองกันนะคะ เขาบ่ใส่ใจกันพี่น้อง ชีวิตเขา เขาให้ เขาเคารพสิทธิ์ของกันและกันพี่น้อง ไปแต่นั่งเอาสาดมาปู กินตำบักหุ่งดีคัก ตายแล้ว ฮ้อน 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 โอ้ย ตาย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  ตายตาย ตายตายตาย ฮ้อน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  ฮ้อน โอเคนะคะ น้องเอ้ย น้องเอ้ย ฮ้อน ถ่ายกันนะคะ ว้ายได้ดีได้ดีได้ดีพี่น้อง เย็น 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 พี่น้องหันใจอิ่มหลาย หันใจอิ่มหลายข่อย โอ้ย สบายสบายสบายพี่น้อง สบายสบายเลยนะคะ น้องเอ้ยจะเอาจังไงดี หันใจอิ่ม ทักทายนะคะไทยแลนด์ สารคาม In Norway นะคะ มาดามWanนะคะกดติดตามด้วยนะคะช่องทาง YouTube นะคะ มาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway นะคะโอ้โอ้โอ้ นอร์เวย์นะคะ พี่น้อง พี่น้อง เดินต่อเลยพี่น้อง ย่าง ออกกำลังกายพี่น้อง เดินมือละคือ ย่างออกข้างนอกมือละคือมือละชั่วโมงพี่น้องให้เวลาเจ้าของ ให้เวลาเจ้าของเดินเดินยืดเส้นยืดสายพี่น้อง ขาเฮาจะได้กระฉับกระเฉงบ่ได้ปวดนะคะ เฒ่ามาแล้วบ่ได้ปวดหลังปวดเอวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไปซะละพี่น้อง หายใจเข้า หายใจเข้าพี่น้อง หายใจออกพี่น้อง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ รถมาแล้วพี่น้อง โอเคนะคะ จักนาทีแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งกันว่ากันพี่น้อง โอ้ย 13 นาทีแล้วนะคะ 13 นาทีแล้วพี่น้อง มาดามWanอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆแฟนคลับ Facebook ที่เข้ามาใหม่นะคะ ทักทายกันได้นะคะ ใจดีนะคะ ใจดีนะคะ พี่น้องเมืองก็ย่างมา ขาไป 15 นาทีขามากะเดี๋ยวนี้ก็14 นาทีแล้วนะคะ อัดวิดีโอจาก20 นาทีพี่น้อง เดี๋ยวก็เดินต่อนะคะฮึบฮึบฮึบพี่น้อง เดินต่อดีกว่าเราเป็นตากันนี่บดพี่น้อง เดินเดิน เดินก่อนดีกว่า คุณป๋าอยู่ในบ้านพี่น้อง เราบ่สบาย เราต้องกลับเฝ้ากลับบ้าน เฝ้าไปเบิ่งเราก่อนพี่น้อง โอ้เสียก็ได้ เสียนี่ก็ได้ ข้าก็ดอกเสียผ้าแต่ละตัวนี่มาดามเลย เสื้อผ้ามาดามแต่ละตัวนี่พี่น้องมันเป็นจั่งใด พี่น้องมันเป็นจั่งใด เบิ่งได้บ่ เบิ่งได้บ่พี่น้อง เดินไปเดินมาได้5,000มาอยู่ต่างประเทศโดนหลายก็กลายเป็นคือยังบ้านเจ้าของเนี่ยพี่น้องนอร์เวย์ก็ได้ นอร์เวย์ก็คือยังบ้านเจ้าของไปเลย ยังพี่น้อง เอาพุงรีดไขมันออกมาละนิดวันละหน่อยนะคะ รีดไขมันออกพี่น้อง พี่น้อง ขยะ พี่น้อง 15 นาทีแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดบ้าน 20 นาทีพอดีนะคะ บ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง แต่งตัวดีดี แต่ว่านั้นมีแต่พุงใหญ่ๆ ฝรั่งพี่น้อง พุงใหญ่ก้นลีบ <laughs> สู้ไทยเฮาบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าการแต่งตัวเขาได้ได้พี่น้อง บ่ว่าเด็กน้อย บ่ว่าผู้ใหญ่เขาแต่งตัวดีดี เขาแต่งตัว มันแดดพี่น้อง แดดแล้วคนออกข้างนอก คนออกกำลังกายพี่น้อง คือข่อยนี่ล่ะ ข่อยก็ย่าง เพราะป๋าลาวบ่ค่อยย่างพี่น้อง ลาวมีแต่ขับรถ ย่างมันดีที่สุดพี่น้อง มันได้สุขภาพ แขนขา เจ็บไข้ได้ป่วยมา บ่ผู้ใดเบิ่งเฮาพี่น้อง บ่มีคนเบิ่งนะคะ มีแต่คุณหมอพี่น้องดูแล คันเฮาย่างออกกำลังกายสุขภาพเฮาดี เฮาก็บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย เฮาบ่ได้ไปโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง เฮาก็ได้อยู่บ้านตามอำเภอใจเฮา เฮ็ดหยังก็ได้นะคะ 17 นาทีแล้วนะคะ มาดามสิอัดวิดีโอมื้อละ 20 นาทีนะคะ โอ้ ขึ้นโนนพี่น้อง ดันขึ้นโนน ดันขึ้นโนนจนดากสิออกพี่น้องเอ้ย โอ้ย คอแห้ง ลมมันเย็น ฮอดถิ่นบ้านข่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อีก 2 นาทีถึงบ้านพี่น้อง เดินเดินเดินพี่น้อง เดินก็ปวดขา มันสิกล้ามเนื้อมันบีบตัวพี่น้อง ปวดขาเลยนะคะ กล้ามเนื้อบีบตัวนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดติดตามให้มาดามนะคะ ทั้งเพื่อนแฟนคลับแฟนเพจในมณีจันทร์สืบมาทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ รับเฉพาะเพื่อนในนอร์เวย์นะคะมณีจันทร์สืบมานะคะ เพราะคุณป๋าเขาอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็เพจมณีจันทร์สืบมาภาษาไทย เปิดสาธารณะนะคะ แล้วก็มาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway ช่องทาง YouTube นะคะ ในช่อง YouTube ด้วยพี่น้องมาดามWanนะคะ In Norway นะคะ เปิดทั้ง YouTube ทั้งเฟซมาดามสิลงเพจเสมอๆด้วยพี่น้องลงคลิปเสมอนะคะ ลงวิดีโอมือละ 20 นาทีทุกวันนะคะวันละ3รอบเลยนะคะ อย่าลืมกดเข้าติดตามด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้20 นาทีแล้วนะเนี่ย โอ้ยคิดฮอดลูกหลานเด้พี่น้องคิดถึงลูกหลานอยู่นะคะ คิดถึงเลยเด้อหลาน คุณยายคิดถึงนะลูก โอเคนะคะบ๊ายบาย รักนะคะ <laughs> โอ้21 นาที 19 50คอแห้งหิวน้ำย่างอีก2 นาทีก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้องแต่เศร้าแห้งก่อน โอเคนะคะบ๊ายบายรักนะบ๊ายบาย